อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้จะมา แนะนำนะครับ วิธีการเปิด ฝาท้ายนะครับ ในรถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ตัวใหม่นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าแจ้งบอกว่าฝาท้ายเปิดไม่ออกนะครับทำไมถึงเปิดไม่ออก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ตอนนี้ ให้ปรับไปโหมดตั้งค่า นะครับ โดยกดปุ่มที่พวงมาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับลูกศรฝั่งขวานะครับ อ่าเห็นไหมครับ กดมาเรื่อยๆนะครับ อ่าตรงดอกจันนะครับเป็นรูปกงจักรนะครับ แล้วก็เขียนว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นคำว่าตั้งค่ารถยนต์ แล้วก็ปรับตั้งค่ามิเตอร์นะครับ ให้กด อีกครั้งหนึ่งครับ ตรงตั้งค่ารถยนต์นะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ พี บี ดี นะครับ อ่าตัวนี้เป็น โหมด ปิดเปิดฝาท้ายนะครับ เซฟอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้เราถ้าเรากดปุ่ม ตรงกลางนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยน เป็นปิด อ่าอันนี้ปิด อันนี้คือปิดนะครับ เราจะไม่สามารถเปิด ฝาท้ายได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรามาเปิด กดอีกทีนะครับ เป็นเปิด อ่า เปิดไว้นะครับ อย่างนี้ อ่าครับ อ่า เราถึงจะสามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับ อ่า ที่ที่รถตรงนี้ก็จะมีปุ่ม อ่า นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ปุ่มเปิด กดแช่นะครับ มันจะเปิด กดแช่อีกทีมันก็จะปิดนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเซฟอีกทีนึงครับ ปิดไว้ครับ ไม่ให้ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับ กดตัวนี้แช่นะครับ มันก็จะเปิดนะครับ อ่า นะครับ ที่หน้าปัดนะครับ ฝาท้ายเปิดแล้วนะครับ ที่จอนะครับ อ่า จอสามร้อยหกสิบองศาครับ อ่าเดี๋ยวผมกดอีกทีนึงนะครับ ปุ่มเดิมนะเมื่อกี้ กดแช่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ฝาท้ายปิดแล้วนะครับ อันนี้มองจากกล้องนะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าปิดเปิดฝาท้ายนะครับ อ่า ให้ ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ที่เรือนไมล์ก่อนนะครับ แล้วก็กดออกได้เลยนะครับ เนี่ยกดลูกศรกลับนะครับ อ่า กลับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มาที่หน้าเดิมตรงนี้นะครับ อ่า บอก เลขกิโลนะครับผม อ่า ก็ท่านใด ที่มีรถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ แล้วก็อาการ เปิดฝาท้ายไม่ออกนะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับผม ขอบคุณครับ